ครับ จากนั้นเนี่ยผมตอนที่ผมนั้นทำงานอยู่ที่ปั๊มน้ำมันพีทีนะ เมื่อช่วงเวลาประมาณสักตีห้านะน่าจะประมาณสักตีห้า นะมีเสียงพูดเข้ามาที่หัวนะ มีเสียงพูดเข้ามาที่หัวว่า กูอยากได้ส่วนของมึงให้ลูกกูแค่ครึ่งเดียว ที่เหลือกูจะแก้ให้ กูจะเคลียร์ให้ กูไม่ทำอะไรมึงหรอก นะ <coughs> คือมีการพูดว่าเขาต้องการส่วนระบบที่อยู่ในตัวผมเนี่ยแค่ครึ่งเดียว เพื่อทำการปรับส่วนเนี่ยปรับส่วนที่มีการทดลองในตัวผมเนี่ยให้กับลูกชายเขานะ ให้กับลูกชายเขานะแล้วส่วนที่เหลือในสิ่งที่ว่าผมเคยทำผิด หรือทำอะไรที่ผิดเนี่ย เขาจะช่วยแก้ให้นะ เขานะ่ะจะช่วยแก้ผมให้จะเคลียร์ให้ ขอแค่ส่วนที่อยู่ในตัวผมเนี่ยครึ่งเดียว เพื่อทำการปรับส่วนให้กับลูกชายเขา ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร เพราะผมไม่เคยได้ยินนะส่วนจะทดลองอะไรในตัวผมเนี่ยผมก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาทดลองอะไรในตัวผมนะเพราะมันมีทั้งเสียง มีทั้งการใช้ตัวนะฮะมีทั้งการสร้างอะไรต่ออะไรไม่รู้นะผมก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะมันคืออะไรนะ ว่ามันคืออะไรทำไมเขาต้องการส่วนที่อยู่ในตัวผม นะส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเขาจะแก้ให้นะฮะเขาขอแค่ส่วนที่อยู่ในตัวผมครึ่งเดียวเนี่ยเพื่อที่จะทำการเอาออกจากตัวผม แล้วไปปรับใส่ลูกชายเขา นะในในส่วนแค่ครึ่งเดียว ส่วนส่วนที่เหลือเนี่ยในสิ่งที่ผมทำอะไรที่ผิดเนี่ยเขาจะช่วย เขาจะเคลียร์ให้ เขาจะจัดการให้ทุกอย่างเลย ขอแค่ต้องการส่วนที่อยู่ในตัวผมครึ่งเดียว เพื่อทำการปรับ ให้กับลูกชายเขา ผมก็ไม่รู้ว่า ลูกชายเขาเป็นใคร และสิ่งที่เขาพูดนั้นเป็นใครนะ ผมฟังแล้วก็ไม่เข้าใจนะ ผมฟังแล้วก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร ว่าทำไมต้องมาทดลองในตัวเรานะแล้วก็มีการใส่ร้ายป้ายสีเราต่างๆนะมีการใส่ป้ายสีเราใส่ร้ายป้ายสีเราต่างๆนะ <coughs> จนมากระทั่ง วันที่ผมถูกตำรวจสอบสวนกลางควบคุม นะมีการพูดในอากาศว่ากูยอมอายกูยอมอายกูยอมอายครั้งหนึ่งก็ได้วะอะไรประมาณนี้กูยอมอายครั้งหนึ่งก็ได้วะ ไม่นานครับก็มีตำรวจนั้นมาควบคุมตัวผม ไม่นานก็มีตำรวจมาควบคุมตัวผมที่ทำงานเป็นการเชิญตัวเมื่อมีหมายมาครับ มีหมายมามีมีหมายมามาประมาณ สี่ห้า คน มีหมายมาแล้วก็ขอเชิญตัวผมเนี่ย ไปสอบปากคำที่ห้องเอ่อที่ห้องประชุมพนักงานห้องประชุมที่โรงพักนะ แล้วก็มีกรมสุขภาพจิตนั้นเข้ามา แล้วก็มีตำรวจอีกหลายชุดนั้นบินบินจากกรุงเทพมาถึงบุรีรัมย์เพื่อทำการสอบสวนผม เรื่องว่าผมนั้นละเมิดพระพระองค์ท่านนะแล้วก็ขอให้ผมนั้นหยุดพูดถึงพระองค์ท่าน นะก็แปลกดีนี่ก็มีการขู่ไปอีกรูปแบบหนึ่ง